เว้ย น้องใหม่ไผ่ใหญ่ไผ่บ้านพะนา น้องทีมก็น่ารัก มือไม่หัดครับ ไม่ลองไม่รู้ เราต้องสู้ๆไปด้วยกันนะคะ ยาย เป็นภาษาอังกฤษอ่านบ่ออกไหมจ้า มันเป็นของมีคม จัง จังเขาจับสัตว์ สดๆทรมานสัตว์เป็นภาษาอังกฤษอ่านบ่ออกไหมจ้า ข่อยสิแกะหน่อไม้ โอ้ข่อยบ่เห็นหง ข่อยสิแกะหน่อไม้ โอ้ข่อยบ่เห็นหง เพิ่นบ่ให้ใส่มีดก็บ่อยากใส่เนาะจ้าเนาะ <laughs> ลบๆมีดไปกันแซะแซะกับ เอาคือว่าเธอสิส่งครีมให้แม่ก็บ่เห็นส่งสบู่ สบู่หลายอยู่เด้อจ้า อยากได้แต่ครีม มันโพดโพอีเด้อันน้อยอันใหญ่มีว่าสั่นพุ่น ทีม เฮ้เฮ็ดหน่อยสมยายเฮ็ดอยู่ครับ ชนละ ละละนาหรือว่าอะไรคะ ลูกลาไปซื้อแพงๆโอ้ย คิดฮอด แกะแล้วกับประมาณนี้ละจ้า <laughs> จะข่อยสิเผาจะข่อยสิแกงดีเนาะไม่ก็ได้ <laughs> จากโรงพยาบาลแล้วจ้า อ๋อ ค่ะค่ะ ออกมาไวๆ มึงเนาะไม่ติดด้วยกันค่ะ สามคนพ่อแม่ลูกปาดเบิดเงียนเบิดซ่านเลยค่ะมีแม่ อืม ศึกษาค่ะ คนบอกว่า สร้างรายได้จากมือถือปะนะ ตอนนี้หนู เอาหนูติดงาม ของให้ตาเห็น ข้าตาเห็ดเบียก เดี๋ยวก็เก่งครับ น้องทีม แว่นค่อยหายไปไหน กำหนดให้เนาะจ้าเนาะ เราว่างที่สุดเลยพยายามให้มันเงียบๆและพยายามให้มันสั่นๆที่สุดเลยจ้า ขอบขอบคุณที่รับชมจ้า ขอบคุณนะคะ เว้ย น้องใหม่พายายพายบ้านพนา งาม สิขอไปอ่านเบิ่งอยู่ ว่างๆพุ่นละ น้าหมูเจ้าแต่อยากหัวขึ้นอยากข่อยก็อยากเว้าเนาะข่อยก็อยาก ข่อยก็เลยอยากไล่ปะเทื่อเพิ่นตอนนั่น มันไปตามขั้นตอน อ่า ยายเล่นมานี่ตั้งแต่เมื่อวันที่ยี่สิบสาม มันเป็นของมีคม จัง จังเขาจับสัตว์ สดๆทรมานสัตว์ มันโพดโพอีเด้อันน้อยอันใหญ่มีว่าสั่นพุ่น สวัสดีจ้า น้องทีมสวัสดีครับ <laughs> มื้อนี้วันอาทิตย์ คักบ่ นะ มาใหม่พะยายแช่ไว้อยู่ ของคุณครูผู้คนแนะนำนะ แช่ไว้แล้ว ฉีดยาพุ่นละจ้า ว่ามื้อแลงสิไปฉีดยาอยู่มันเคล็ดขัดยอกจ้า อย่าเฝ้าเบื่อเฝ้านายเด้อคอยสิศึกษา ขั้นตอนต่อไป อืม สร้างว่ามันบ่ได้หายไปไสบ่ยะนี่โควิดนั่น บ่ให้เห็นบัดติทรมานสัตว์ก็บ่ให้ทรมานบัดติ จับสัตว์สดๆก็เพิ่นก็บ่ให้จับเนาะ โว้ยเฮ็ดจังไดคนมันสิคลำได้ บ่มีผู้ใดคุยนำก็เลยเปิดกล้อง มันหลายแห้ง ชนละ ละละนาหรือว่าอะไรคะ <laughs> คัก มันหลายลูกหลาเอ้ย ก็บ่ให้เฮ็ด เฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็แค่ว่า เนื้อที่ได้แล้วผักที่ได้แล้วจังซี่นะขึ้นโต๊ะขึ้นหยังมาหั่นมาหยังได้อยู่ มันก็ประมาณนี้ล่ะครับเฮ็ดลงไปเลย ได้บ่ได้เฮาก็เฮ็ดผู้ตลกก็ตลกดีดีเนาะจ้ะเนาะ มีความสุขอยู่ <laughs> หลายคักค่ะพี่น้อง แม่เนี่ยพุ่น นี่ล่ะวิถีบ้านๆลูกหลาเอ้ย ไอ้ติ <laughs> อ่า ยายอันแค่ภาพสดยายกะ <laughs> คัก มันหลายลูกหลาเอ้ย ข่อยสิแกะหน่อไม้ โอ้ข่อยบ่เห็นหง เบิ่งภาพอยู่ สบายดีอยู่จ้า <laughs> เพราะว่าเฮาอยากหูจัก อย่างหน่อยเฮาก็มีเพื่อนหลาย มีเพื่อนหลายๆแล้ว คักบ่ นะ หน่อไม้เพิ่นใหญ่ เพิ่นบอกว่า มันจะมีค่าของของการมองเห็นว่าติขั้นตอนนั่น มันไปตามขั้นตอน อ่า ยายเล่นมานี่ตั้งแต่มื้อวันที่ยี่สิบสาม แกะน้อง <laughs> ขั้นตอนนั่น มันไปตามขั้นตอน อ่า ยายเล่นมานี่ตั้งแต่มื้อวันที่ยี่สิบสามคำแนะนำหมู่กับท่านมีดอกจ้า ก็งงๆซ่าๆคือข่อยบ้านล่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ชม เครื่องกับบดีเด้อจ้า หมุนติ้วๆอยู่เธอสัญญาณเน็ตของฉันบดีเด้อ ไปใส่บาตรจังไดจังว่าลื่นล้มแหม่จ้าต่อหน้าปู่เลย แล้วบัดนี้ <laughs> ไปหน้ากับชุมชนไปตามขั้นตอนไปซ่าๆบ่ต้องไปไวบ่ต้องไปฟ้าว รีบร้อนบ่ได้ มันหลายแห้ง สนุกสนานค่ะ วัยของเฮาเนาะ ต้องหา บ่มีเวียกมันเป็นวันอาทิตย์เลยอยากเฮ็ด เฮ็ดหน่อไม้ไว้ คุณผู้เพิ่นแนะนำมาหลายข้อเอ๊ะอยากศึกษาแฮง <laughs> เพิ่นบอกว่า มันจะมีค่าของของการมองเห็นว่าติ อยากเฮ็ดหน่อไม้ไว้ บ่มีเวียกมันเป็นวันอาทิตย์เลยอยากเฮ็ด เฮ็ดหน่อไม้ไว้ มันสิเป็นจั่งใดข้อยอยากรู้จัก